เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch บ a t t l e Net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ จี จี คีย์ สโตร์ ดอท คอม
ลาก่อน Dota ทู สวัสดีครับ สำหรับในคลิปวิเคราะห์ replay วันนี้เป็นของคุณ อาร์ ทู ดี ทู กับ Hero Slark นะครับ
My thanks.
คุณ อาร์ ทู ดี ทู นะครับเป็น replay ที่ผมได้มาจากตอนภาคสดจัดไป เกมต่อไปแบรนด์แรกจะเป็นตัวอะไร ใครทายถูกผมวิเคราะห์ replay ให้อันนึงลง YouTube เลย เป็นแม็กนัทนะครับ ใครตอบแม็กนัทคุณซีวิตเป็นคนแรกนะครับที่ตอบแม็กนัทสำหรับไอเทมเริ่มต้นนะครับ
สำหรับ
Poor Man's Shield Tango เนี่ยดีทุกอย่างเลยนะ ติดอยู่อย่างหนึ่งคือ Killing Blade เนี่ยเป็นไอเทมที่ไม่จำเป็นต้องออกมาจากบ้านนะ คือ
This'll come in handy.
คุณอาจจะเอาเงินที่ออก Killing Blade เนี่ยถ้าเป็น Slark อะไปออกยาอีกขวดหนึ่งหรือออกแทงโก้อีกชุดก็ได้นะ Slark อะผมเป็นฮีโร่ที่ผมมันจะเชียร์ให้ออก regen เยอะๆตั้งแต่ต้นเกม อาจจะออกเป็นแทงโก้สองชุดกับยาหนึ่งขวดเลยก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่า Slark เนี่ยจะค่อนข้างอ่อนก่อนเลเวลหก เพราะฉะนั้นคุณควรจะมี regen มากพอที่จะทำให้คุณอยู่ในเลนจนถึงเลเวลหกได้อะนี่แหละทำไม Slark ถึงต้องออก regen เยอะๆ แล้วการอัพ skill สำคัญมากนะครับ Slark คือ skill กระโดดเนี่ย เวลาคุณอัพเพิ่มอ่ะมันจะได้ damage เพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ cooldown ลดลงนิดเดียว แต่ระยะเวลาในการจับอ่ะมันเท่าเดิมนะ อันนี้สำคัญมากเลย อยากให้ดูไว้ Slark อ่ะอัพ skill นี้ไว้แค่หนึ่งพอนะครับ แล้วก็เอาแต้มอ่ะไปอัพ skill หนึ่งดีกว่า เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยอัพนำอ่ะมันจะช่วยให้คุณฟาร์มได้เร็วขึ้นเยอะเลย ใช้ช่วยฟาร์ม creep ก็ได้นะ แล้วก็จังหวะ kill ใน damage จาก skill หนึ่งจะเป็นหลักเลยของ Slark ในช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นการอัพ skill เนี่ย อัพ skill Dark Pact นำเป็น skill แรก และอัพ skill กระโดดตามเป็น skill ที่สอง จะ work กว่านะครับ ตรงนี้อยากให้เห็นว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณซื้อของ regen จากบ้านมาน้อยไปเห็นไหม แล้วพอ Lich ซึ่งเป็น support ของตรงข้ามเนี่ย เปลี่ยนเลนมาหาคุณเนี่ย ทีนี้คุณเริ่มลำบากแล้ว ต้องซื้อแทงโก้จากที่บ้านมาเพิ่มโดยการเอานกมาส่งหนึ่งรอบ ก็ส่วนใหญ่ Slark ยังไงก็ต้องใช้ไอเทม regen เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้คือเสริมจุดแรกที่ผมพูดไปนะ ก็คือเรื่องการออกของ regen มีมากไว้ไม่เสียหายนะครับ ซื้อแทงโก้มาแปดอันเลย เหลือก็ให้ support
Missing middle.
ให้ support ใช้บ้างอะไรอย่าง นี้นะ
Missing middle.
แล้วก็มาดูที่การตายครั้งแรกของ Slark ในเกมนี้นะครับ ก็ตอนนี้เลเวลหกแล้วนะ คุณมี ulti แล้วนะ แต่ตอนนี้แทนที่คุณจะกด ulti แล้วคุณรีบวิ่งออกไปอ่ะ คุณกลับยืนอัด Spirit Breaker ซึ่งเขาเลเวลหกแล้วอะครับ ก็แค่นี้เองนะ คือจริงๆ การเป็น carry อะครับ วิธีคิดอันดับแรกเลยก็คือทำไงให้ตัวเองไม่ตายอ่ะ คือ ตะเกียต่อให้คุณได้ค่า Spirit Breaker ก่อนแล้วคุณค่อยตายอ่ะ มันก็ไม่คุ้ม แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะฝากไว้นะ คือถ้าคุณเข้าใจที่ผมพูดไม่ครบทั้งคลิปเนี่ยไม่เป็นไรนะ ผมอยากฝากแค่ว่าถ้าคุณเล่นฮีโร่สาย เอ จี ก็ฟาร์มเยอะๆ แค่นั้นเอง รัดพยายามเล็งเล็ง creep อัด creep ตีทีสุดท้ายอ่ะ ให้ได้เงินอ่ะนะ เยอะๆ แค่นั้นคุณก็ชนะแล้ว มีสิ่งที่คุณทำได้ดีนะครับ ช่วงเนี้ยก็คือ การฟาร์มคุณเนี่ยโอเคเลยนะ คุณฆ่า creep ในเลนเสร็จก็เข้ามาฆ่า creep ป่า แล้วก็ไปฆ่า creep ในเลนแล้วก็มาฆ่า creep ป่า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำได้ดีมากเลย สังเกตการฟาร์มของคุณการ last creep ของคุณจะได้เยอะที่สุดในเกมเลยเห็นไหม คือผมจะชมคุณนะว่าคุณเป็นคนที่แบบฟาร์มเร็วมากอะ แต่ว่าติดตรงเนี้ยนิดเดียวเองคือตอนนี้คุณฟาร์ม Echo Saber ฟาร์มมานานแล้วนะ จนเกือบจะได้แล้วอีกร้อยเดียวอะแต่คุณดัน เอา timing ร้อยเดียวที่เหลือของคุณเนี่ยเอามาสู้กับเขาแล้วคุณก็ ตายด้วยนะ ประเด็นเนี่ยคือเห็นไหมคือ ที่ฟาร์มมาทั้งหมดอะมันแทบจะแบบ เวลาเสียไปเยอะเลยอะ เมื่อกี้เหลือแค่ร้อยเดียวจะจะได้ Echo Saber แล้วแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าคิดอะไรอยู่นะ อยู่ดีๆจะมาฆ่า Spirit Breaker ยิ่งใกล้ได้ไอเทมแล้วอ่ะยิ่งต้องไปฟาร์มให้มันได้ก่อนนะแล้วค่อยมาสู้ ถ้าเมื่อกี้คุณมี Echo Saber อ่ะแล้วมา gank Spirit Breaker เมื่อกี้คุณได้ kill ไปแล้ว เพราะว่าคุณได้ damage เพิ่ม คุณได้เลือดเพิ่ม เมื่อกี้ประมาณสามนาทีมาแล้วที่มันเหลือเงินแค่อีกไม่กี่ร้อยถึงจะได้อะ แต่คุณเอาเวลานั้นมาสู้ตลอดเลยจนสุดท้ายเพิ่งได้ตอนนาทีที่ยี่สิบหกซึ่ง จากที่เร็วๆตอนแรกนะกลายเป็นค่อนข้างช้าไปเลยอะนะสำคัญนะครับเรื่องไอเทมอ่ะ โดยเฉพาะ carry เนี่ยคุณต้องมีไอเทมใหม่ใหม่ๆตลอดเวลา แล้วถ้าไอเทมคุณค้างนานแบบเนี้ย มีปัญหาแน่นอน ทีมมีปัญหาแน่นอน เพราะว่า เป็นตัวหลัก carry เป็นตัวหลัก แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงสามสิบนาทีนะครับ แล้วคุณก็ทำให้ผมเห็นอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคุณตั้งใจฟาร์มอ่ะคุณเป็นคนที่ฟาร์มได้เร็วมากเลย คือแค่สี่นาทีหลังจากคุณได้ Echo คุณได้ Constant มาแล้วอ่ะ คือแบบเร็วนะ ถือว่าเร็วเลย แต่เกมเนี้ยผมมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเสนอแทน Constant ก็คือ Silver Edge นะครับ ปิ้งปิ้ง ประเด็นคือ Silver Edge เนี่ยเป็นไอเทมที่ดีมากโดยตัวมันเองอยู่แล้ว เกมเนี่ยนะ ถ้าคุณมี Silver Edge อ่ะ คุณสู้ Juggernaut Monkey King Faceless Void Spirit Breaker สบายๆเลย เพราะว่าทั้งสี่ตัวนี้มี skill passive ที่แบบดีๆทั้งสี่ตัวเลย แล้ว Silver Edge เนี่ยไม่ใช่แค่ปิด passive นะ แต่มันทำให้ damage จากฮีโร่ตัวที่คุณตีอ่ะ ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่วิ หรือห้าวิ ห้าวิ คือ หนึ่งหนึ่งกับใครชนะหมดอะครับ ก็ตอนนี้นะครับเห็น คุณ อาร์ ทู กำลังจะออก Orchid เป็นไอเทมต่อไปนะ คือเนี่ยยิ่งไม่แนะนำอย่างยิ่งเลย เพราะว่า ตอนนี้คุณต้องการการเอาตัวรอดไม่ได้ต้องการไป kill เขาอะ นึกออกปะคุณต้องการเลือดคุณต้องการเกราะคุณต้องการอะไรก็ได้ที่มันช่วยคุณไม่ตายก่อน แต่ Orchid เนี่ยมันไม่ได้ช่วยพวกนั้นเลย เนี่ยเห็นไหมครับเอาตัวรอดยากมากเลยตอนนี้นะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับจะให้ดูเหตุการณ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นได้กับคนเล่น Slark ทุกคนเลย คือคุณ Shadow Blade มาแบบนี้แล้วพยายามจะเอา support ก่อน แต่ว่าสังเกตว่าว่าคุณอัด สองสาม ที support ไม่ตายนะเพราะอะไรไอเทมคุณช้ากว่าเกณฑ์อะ แล้วพอคุณได้ค่า support คุณต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองแบบนี้ แล้วก็ช็อตนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่คุณ ฆ่า Lich นะฆ่า Lich ก็ wind walk มาแล้วก็ตบ Lich ตายไปได้ แต่ว่า คุณก็ต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะนะก็จังหวะนี้นะครับคุณโดน Spirit Breaker ล็อกอยู่ใช่ไหมแล้วคุณสังเกตไหมว่าคุณเข้ามาในป่าแล้วแต่ว่า ulti คุณไม่เด้งนะเลือดคุณไม่เพิ่มเลือดไม่ regen เพราะว่าเขาเห็น ก็เป็นตัวหนึ่งที่แก้ทาง Slark ได้ดีนะครับ Spirit Breaker นะ ก็เรียบร้อยไปเลยแลกไปกับ Lich อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มแล้วจะให้เห็นตอนนี้เลยว่าการออก Orchid มาเมื่อกี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะว่าคุณสามารถฆ่า Lich ได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องใบ้เขานะ แต่ว่าพอ Orchid เนี่ยมันเจอ Spirit Breaker เจอฮีโร่พวกนี้มันไม่ได้ช่วยไง ข้ามมาดูช่วงท้ายเกมนะครับตอนนี้ ไอเทมก็ค่อนข้าง เป็นธรรมชาติจากช่วงกลางของคุณนะก็แค่อัปเกรดแต่ละอย่างมาใช่ไหม ทีนี้อยากจะคอมเมนต์อันนึงเรื่องของการอัพ talent คือ talent level ยี่สิบห้าของ Slark อะโดยส่วนใหญ่แล้วว่าบวกสิบสอง all stat จะดีกว่าบวกสามวิในการจับนะ เพราะว่าสังเกตว่าช่วงท้ายเกมอะมันไม่ได้มี คือฮีโร่ศัตรูมันไม่ได้วิ่งพยายามจะวิ่งหนีคุณขนาดนั้นนะคือส่วนใหญ่มันก็จะยืนสู้กับคุณได้ มันต้องใช้เวลาในการตีสักพักหนึ่งกว่าจะตายไม่เหมือนช่วงกลางอะ เพราะฉะนั้นอัพสิบสอง stat ดีกว่าในกรณีที่มีตัวที่ยืนสู้กับคุณได้หลายตัวอย่างเช่น เกมเนี้ยทั้งสี่ตัวฝั่งตรงข้ามอะยืนสู้กับคุณได้ทั้งสี่ตัวเลยถูกปะ เพราะฉะนั้นอ่ะการอัพ stat จะช่วยให้คุณยืนสู้ได้ง่ายกว่า ถามว่าถ้าอัพไอ้ talent ไอ้บวกสามวิจับอะมันดีเมื่อไหร่มันดีเมื่อทีมศัตรูสู้คุณไม่ได้แล้วเป็นเกมที่คุณนำนำเยอะๆอะเนี่ยอย่างตอนนี้คุณลองดูสถานการณ์ตอนนี้นะ คุณไม่ต้องโดดจับด้วยซ้ำ จังหวะนี้ดีมากๆเลยนะทีมคุณสู้ชนะจนฆ่า Juggernaut กับ Faceless Void ได้เนี่ย คือคุณมีแนวโน้มจะชนะมากเลยตอนนี้ เสียอย่างเดียวคือจังหวะที่เขาสวนกลับมาเนี่ยคือ คุณไม่มี ulti แล้วไงคุณไม่มี ulti แล้วเนี่ยคุณไม่ควรสู้เลยนะตอนนี้เพราะว่าทาง Juggernaut กับ Faceless Void เขาอะ ไอเทมแบบเยอะกว่าคุณอีกอะ คุณควรรีบวิ่งออกไปเลยอะ แต่ว่าดูนะเนี่ยคุณกลับมาคุณพยายามจะมาฆ่า Lich อะ ไม่ใช่ Lich พยายามจะมาอัดกับใครเนี่ย Monkey King ใช่ไหม ซึ่งประเด็นคือคุณไม่มี ulti แล้วดูนะพอคุณไม่มี ulti ปุ๊บตาย สรุปให้อีกครั้งนะก็หลักๆที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นช่วง ของกลางเกมที่ จะเน้นสู้มากไปแล้วก็สู้ในเวลาที่ใกล้จะได้ Echo Sabre แล้วด้วยซ้ำนะทำให้มัน delay ออกไปเยอะเลยแหละ แล้วสังเกตว่าไอการที่มัน delay ออกไปเยอะเนี่ยมันส่งผลมาทั้งเกมนะไอเทมคุณตามจะก็นอนกับเฟเรสวายทั้งเกมเลย แล้วก็ในเรื่องของการออกไอเทมคือ ไม่แนะนำ Bloodthorn นะเกมนี้นะ เพราะว่าคุณต้องการเลือดอะออกเป็น Assault Cuirass เลยก็ได้คือแบบบวกเกราะหนักๆไปเลยอะ เพราะ Slark อะ stat เขาน้อย AGI อะบวกแค่เวลละ หนึ่งจุดห้า ทำให้เป็นสาย AGI ที่เกราะน้อย
Dire's middle tower is under attack.
ก็ fight สุดท้ายนะครับ
Dire's structures are fortified.
โดนชาร์จเข้ามาเมื่อกี้คิง stun มา เนี่ยครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณกด ulti เร็วไปเห็นปะคือ Slark อะไม่ควรกด ulti จังหวะแรกนะ คุณควรเก็บ ulti คุณไว้กดจังหวะแบบหลังที่สุดแบบไม่กดคุณตายแน่ แล้วพอกด ulti จังหวะแรกเสร็จ คุณก็ทำพลาดอีกอย่างโดยการกระโดดเข้าไปในโดม Faceless Void ซึ่ง อันนั้นไม่ได้ว่าอะไรนะ อันนั้นมันอุบัติเหตุ แต่ว่าไอ้ที่กด ulti อะอยากให้หน่วงกว่านั้นนิดนึงนะ โอเคก็เป็นอันจบสมบูรณ์แบบสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาไว้ ใต้คลิปได้เหมือนเดิม แล้วก็ สำหรับวิเคราะห์ replay คลิปหน้าจะเป็นใครก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ Lakoi Dota ทู ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ